สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาชมบรรยากาศยามบ่ายนะคะ เพื่อนๆพามาชมนกวันนี้วันนี้นกเยอะนะคะ ตรงนี้ก็มี เยอะเรือสินค้าก็กำลังมานะคะเพื่อนๆออก มาถึงท้ายเกาะเลยนะคะ เหม่อมองท้องฟ้านะคะเพื่อนๆท้องฟ้า ท้องฟ้า สวยอยู่แต่เมฆก็ยังเยอะนะคะเพื่อนๆแล้วก็ก้ม ลงมองทะเลนะคะ วันนี้นกเยอะ ฝนเพิ่งตกไปหมาดๆนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะคะ เรือบรรทุกสินค้า ลองลองลอง นกกระยางวันนี้นกกระยางพามา เกาะกลุ่มกันเลยนะคะนกกระยางเยอะวันนี้ เห็นไหมเพื่อน บิน ซูมสิ จะเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆถ้าซูมเยอะมันจะแตก เนี่ยนกกระยางเยอะ บินเกาะตามเรือเลยนะคะ บางกระบิน บินล่อน หาปลานะคะเพื่อนๆโอ้ นกกระยางนะคะวันนี้นกกระยางมีให้เห็นเยอะเลยนะคะ บินเกาะตาม เชือก เรือเลยนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นออกจะเหมือนกับอากาศลมหนาวจะมานะคะเพื่อนๆมันลมหนาวจะมาเลยนะนกก็เริ่มออกมานะคะ เกาะที่ท้ายเรือนะคะมีหลายตัวตามทุ่นนี่นะคะ มีหลายตัวเลยนะคะ เห็นไหมบินนะบิน โฉบไปก็โฉบมานะคะบิน นกกระยางขาวนะคะเพื่อนๆมีหลายทุ่นนะคะเกาะตามทุ่นวันนี้เห็น โน่นตรงนู้นมุมนี้ตรงหัวเรือนี่ก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่นกกระยางวันนี้มีหลายตัวนะคะมีให้เห็น บินล่าหาเหยื่อนะคะ ออกแล้วนะคะเรือสำราญเพื่อนๆ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยลำนี้ สวย ออกมาจากอ่าวนะคะวิ่งออกจากอ่าวอับดิงนะคะเพื่อนๆ ตรงมุมนี้ก็เรือ ไม่ทราบว่าทำงานที่ไหนนะคะมาจอดตรงนี้นะคะพัก บางตัวก็บินเกาะตามกาบเรือนะคะบางตัวก็วิ่ง บิน ว่อนเลยนะคะ ล่าเหยื่อเหยื่อ ในเรือ เรือลากอวนนะคะเพื่อนๆเนี่ยเรือลากเรือ เรื รือหาปลา วันนี้รู้สึกว่านก นกกระยางออกเยอะนะคะ บินโฉบกันไปก็โฉบกันมานะคะ รอบบ่ายเรือก็จะออกนะคะเรือประมงเรือลากอวนนะคะจะออก บ่ายยามเย็นนะคะ มีหลายจุดนะคะตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้ตรงเรือนี่เชือกนี่นกหลายตัวนะคะเพื่อนๆ นกเริ่ม มานะคะลมโชยๆลมหนาวนะคะนะ พากันมาเกาะ ตามทุ่นนะคะ พากันบินกันไปเดี๋ยวก็บินกันมานะคะเพื่อนๆ เอามาเกาะตรงหัวเรือลำนี้นะคะเพื่อนๆนกกระยาง วันนี้ได้เห็นนกกระยางออก ตอนทางโน้นก็บินเล่นกันนะเนี่ยทางนี้ทุ่นนี้ก็ใช่นะคะนกกระยาง รู้สึกว่าลมโชยๆแล้วนะคะลมหนาวโชยๆแล้วนะคะ ขึ้นเดือนใหม่นะคะ ท้องฟ้าก็ยังมีเมฆนะคะเพื่อนๆ ฝนเพิ่งตกไปหมาดๆนะคะ ไปนู้นและไปลิบเลยเรือไฟฟ้าไปลิบลิ่วเลยนะคะ บางตัวก็เพิ่งบินมาเกาะนะคะ ลมดีมากเลยเพื่อนๆ ลมโชยๆ มันลมหนาวจะมา ขึ้นเดือนใหม่นะคะจะขึ้นเดือนใหม่ เรือบางลำก็เรือสำราญก็เริ่มออกวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะเพื่อนๆวันเสาร์ ยังไม่เห็นเรือรับส่งโดยสารมีแต่เรือประมงเรือจอดนะคะ เรือหาปลาเรือสำราญนะคะโนเรือใบ ออกกลางทะเลนะคะ วันนี้ได้เห็นนกกระยาง มีหลายตัวนะคะเพื่อนๆปกติจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ บินไปกับบินมานะคะจะมาเกาะตามทุ่นตามขอบเรือนะคะเชือกเรือนะคะตัวใหญ่ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ วันหยุดเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ